สวัสดีสบายดีเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวมุมเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องมื้อนี้ก็จะมีข่าวคือลายมือได้ๆเนาะพี่น้องคือบ่ได้มาเฮ็ดข่าวเฮ็ดคลิปเนาะก็คือก็ค่อนข้างที่จะเป็นกระแสทางทางประเทศลาวเนาะก็แบบว่าคนลาวเราก็จะเว้าถึงกันกันหลายตามสื่อโซเชียลนั่นเองคือสองสองผัวเมียชาวลาวน่ะคือแบบว่าข้ามมาทำงานหรือว่าขายแรงที่ประเทศไทยแต่ว่ามาเปิดแผงแผงผักขายขายของเองนี่คือเฮ็ดให้ตำรวจตำรวจไทยนี่คือจับเนาะเพราะว่ามันเป็นอาชีพหวงห้ามนั่นเองเนาะเพราะว่าเรามาขายแรงก็คือมาขายแรงบ่บ่มีสิทธิ์ที่จะมาทำธุรกิจอิหยังก็ตามเนาะเพราะว่าคือแบบว่าเรามาขายแรงนั่นแหละเนาะแบบว่ามันแบบว่ามันเป็นการแย่งอาชีพของคนไทยนั่นเองเนาะคือซึ่งก็เดี๋ยวบ่าวพรจะอ่านข่าวให้ฟังให้ฟังเนาะในวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเดือนเจ็ดโอ้ก็หลายก็หลายวันเติบแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเราก็มาเฮ็ดคลิปมื้อนี้เนาะสองพันยี่สิบสามเลยเจ้าหน้าที่จังหวัดระยองประเทศไทยจับตัวคนลาวสองจับตัวคนลาวสองคนหญิงหนึ่งคนในข้อกล่าวหาญาติอาชีพคนไทยนั่นเองเนาะโดยคนลาวสองคนเช่าแผงขายผักหมากไม้ที่ตลาดสดอำเภอแกลงจังหวัดระยองนั่นเองทางการไทยก็ว่าทั้งสองคนมีบัตรแรงงานต่างด้าวโดยมีคนไทยเป็นนายจ้างเนาะแต่ผู้เกี่ยวผันตัวมาขายผักหมากไม้ซึ่งเป็นอาชีพหวงไว้ให้คนไทยนั่นเองต่อปัญหาดังกล่าวไทยได้ส่งตัวทั้งสองดำเนินคดีตามระเบียบกฎหมายและบ่ได้ระบุว่าเป็นคนแขวงใดของประเทศลาวนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือแบบว่าโซเชียลทางลาวก็คือเขามาแบบว่าโอ้โหอยากให้ทางลาวเฮ็ดคือเฮ็ดคือทางไทยจังเลยเนาะเพราะว่าทุกมื้อนี้คนเวียดคนจีนที่เขามาในลาวเนี่ยบ่ฮู้ว่ามาถูกกฎหมายหรือว่าผิดกฎหมายคือแบบว่ามาตั้งร้านเฮ็ดอาชีพทุกอย่างแย่งแย่งอ่าอาชีพคนลาวเนาะบ่ฮู้ว่าเขามาแบบถูกกฎหมายหรือบ่เนาะก็คือแบบว่ามันหลายเกินมันหลายกว่ามันหลายกว่าคนลาวหรือว่าร้านคนลาวอีกเพราะว่าไปทางไหนทั่วทุกแขวงของลาวทั่วประเทศลาวคือก็จะเห็นร้านคนเวียดคนจีนนี่เป็นจำนวนหลายหลายกว่าร้านคนลาวเลยก็ว่าได้คนลาวก็บอกว่าเอ้ยแล้วถ้าถ้าเขาเข้ามาแบบนี้เขามาแย่งอาชีพคนลาวบ่อยากให้ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าทางทางทางลาวนี่คือเฮ็ดแบบเดียวกับคนไทยจังเลยเนาะเพราะว่าคนลาวเราจะได้มีอาชีพเวียกเฮ็ดงานทำนี่เพราะว่าคนเขาที่เข้ามาเนี่ยบ่ฮู้ว่ามาแบบถูกกฎหมายหรือว่ามาแนวใดเนาะเพราะว่าก็คือเห็นตั้งร้านร้านเล็กๆน้อยๆร้านอิหยังก็ตามคือสามารถตั้งร้านได้เบิดบ่ว่าจะเป็นคนเวียดคนจีนนี่คือแบบว่ามันหลายเกินอะนะพี่น้องมันหลายเกินแล้วทางลาวเราคือบ่เฮ็ดคือทางไทยแน่เนาะอันนี้คนลาวเราก็จะชื่นชมทางชื่นชมทางเมืองไทยนั่นเองว่า เอออย่างเนาะเฮาก็คือว่ามันเป็นอาชีพหวงห้ามเฮาก็ควรหวงห้ามไว้สำหรับคนในประเทศนั้นๆบ่แม่นว่าคนประเทศอื่นมาเฮ็ดแล้วมาย้านอาชีพจั่งซี้เนาะแล้วคนในพื้นที่เราจะทำมาหากินกันแนวใดนั่นเองเพราะว่าอย่างคนลาวสองคนนั่นคือมาขายแรงก็คือต้องมาขายแรงบ่มีสิทธิ์ที่จะมาเปิดธุรกิจแบบนี้นั่นเองเนาะแต่แต่สำหรับทางลาวเราแบบว่าเยอะเกินทั้งเวียดทั้งจีนอย่างบ้านบ่าวพรเนาะแถวตลาดอิหยังก็ตามนี่เยอะมากทั้งเวียดทั้งจีนเยอะมากเยอะกว่าร้านของคนลาวอีกบ่รู้ว่าเขาเข้ามาแบบถูกกฎหมายหรือว่าผิดกฎหมายเนาะแต่เขาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังก็ตามบ่ว่าจะเป็นเปิดร้านตัดผมขายของขายทุกสิ่งทุกอย่างว่าเหมือนย้านอาชีพคนลาวเนี่ยแทบคนลาวแทบจะจะบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะมีแต่เขาเข้ามาเฮ็ดกันทั้งนั้นเลยนั่นเองแต่ก็อยากให้มีการอยากให้ทางลาวเฮ็ดคือทางไทยนั่นแหละเนาะเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่หวงห้ามไว้สำหรับคนในประเทศเองถ้าเขาเข้ามาเฮ็ดแล้วคนในประเทศเราจะทำมาหากินกันแนวใดเพราะว่าเขาย้านอาชีพไปเบิดแล้วนั่นเองเนาะพี่น้องและเชื่อว่ามันจะบ่มีแต่เฉพาะสองคนลาวที่ทำอาชีพอยู่ในไทยและมันจะมีหลายๆประเทศเช่นเดียวกันเนาะบ่ว่าจะเป็นเมียนมากัมพูชาลาวอิหยังแต่ลาวนี่บ่พอว่าส่วนน้อยแต่หลายเมียนมาเนี่ยก็ถือว่าแทบจะเยอะเลยนะแทบจะเยอะเลยนะเมียนมากัมพูชาอิหยังก็ตามตามๆเนี่ยถ้าถ้าเรากวดถ้าเราลงกวดสอบจริงๆเนี่ยจะรู้ว่ามันเยอะมากคนคนที่แรงงานที่เขามาเปิดธุรกิจขายของขายสินค้าในไทยคือแบบว่ามันเยอะมากนะจะบ่มีแต่คนลาวเนาะแล้วมันจะมีหลายๆประเทศนั่นเองเนาะพี่น้องถ้าเราตรวจสอบถ้าทางการไทยตรวจสอบจริงๆน่ะนะเพราะว่ามันเยอะจริงมันเยอะจริงอันนี้อันนี้จะบ่ได้เฉพาะเจาะจงว่าอยู่ไสอยู่ไสเนาะอันนี้มันเป็นหน้าที่ของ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 เจ้าหน้าที่เนาะว่าเราเราจะตรวจกวดสอบแนวใดนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่าแต่ว่าพอสิว่ามันเยอะจริงๆนั่นแหละมันเยอะจริงๆมันจะบ่มีแต่คนลาวหรือว่าสองคนประเทศลาวเนาะมันก็จะมีหลายๆประเทศแหละที่ลักลอบเปิดธุรกิจเปิดธุรกิจหรือว่าขายขายของขายดำเนินธุรกิจเนาะสำหรับแรงงานนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี